โอเค
อ่ะโอเคหนึ่งสองสามไปค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมกิตติ PERSES ครับ
ได้ไหม
ไหน ไหนมันหมี่ผมอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยได้ไหม ได้เนาะอ่ะหน้าตาแบบ new experience ไหมถือว่านี่คือประสบการณ์แปลกใหม่ไหมหน้าแบบนี้ เอาไม่ฝั่งนี้บอกว่าไม่เลย
อย่าอย่าไปต่อยเขาอย่าไปต่อยเขา
แต่ฝั่งนี้เขาให้ผ่านฝั่งนี้ไม่ผ่าน
ครับขอบคุณนะครับมัมหมี่ใครที่ไม่ผ่านก็รู้กัน
โอเค เดี๋ยวแรนดอมคนต่อไป กดปุ่มตึ๊บเนค่ะ
สุดยอด
ยอด ระบบไหนเนี่ยระบบระบบตา
ระบบ ระบบ ระบบส่งตา
ระบบตาเอาแบบ new experience ที่เป็นการทักทายที่น่ารักที่สุด
สวัสดีครับเลยนะครับ
ได้ปะได้ฝั่งนี้เขาบอกว่าเนผ่าน ฝั่งนี้เราได้ไหม ฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้
ต้องให้น่ารักกว่านี้เหรอ
เขาอยากดูซ้ำเขาอยากลืมดูซ้ำเขาลืม
เสียงแค่มาเสียงแค่มา
โอ
เก็บภาพเมื่อ้กี้
ยเริ่มเก็บภาพแน่ของดีต้องมีครั้งเดียวจ้า
ถู กไปขอขอกล้องวงจรปิดมานะครับ
ไม่ได้ขโมยของอ่ะ คนต่อไปแรนดอมเลย จังค่ะ
ไม่เห็นสบายเลย
อย่าหลบตาค่ะ อย่าหลบตา
ครับผม
จังเลยค่ะยัง ขอเป็นการทักทายทุกคนด้วย new experience น่ารักที่สุด
อ่าโอเคครับ
โอ้ยอุ๊ยตาเขาเยอะตาเขาเยอะตาเขาเยอะ
ที่รักครับ
โอเคไปเร็วไปเร็ว
โอ้
เราปิกนิกกันไหมครับ
โห
ให้มันจบ
ผมว่าผิดโจทย์ไปนิดนึงนะเมื่อกี้
โอ้โห
ให้เขาแชร์กันให้หมด
โอ้โห
ไปไปเอ้ยมันน่ารักไม่ใช่เหรอวะ อันนี้มันเซ็กซี่
เดี๋ยวนี้ไม่รู้เบบีเหรอ
ได้ได้เดี๋ยวน่ารักให้
โอเค
โอ้โห
มามีครับ
อะ
ผมกินข้าวเลยนะเรียกผมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหรือกุมารทองว่าจังน่ารักมากน่ารักไหมผ่านไหมของจังได้เนาะผ่านเลยได้เลยนี่เอาแหละกดดันละ คนต่อไปกดดันแล้วนะ คนต่อไป ใครดีใครดีเอาเหรอ คนต่อไปตามใจทุกคนปาล์มเลยจ้า
ให้คนแรก คนนี้เขิน โอ๊ยทำมาเป็นเขินแบบ
ไปเดี๋ยวเราทำได้
เห็น
เราทำได้
ขอแบบน่ารักที่สุดเป็น new experience
สวัสดีครับหมอหมีเอา PERSES นะครั
อ่า
บ ไอ้หนูไปไปเล่นน้ำลายตรงนู้นลูก
เขาแนวแบวแนวแบววันนี้เขามาแนวแบว
โอเคโอเค ครับผม
สุดท้ายแล้วค่ะปากี้
ผมบอกเลยผมขอเกริ่นก่อน
ยังไง
น้องชายของผมคนนี้เนี่ยเรียกว่าน่ารักที่สุดในย่านอโศก
ค่ะ นี่
เออ
นี่ไงน่ารักที่สุด
Cutest Overload
เอาละปากี้บอกกดดันแล้วไม่น่าไม่น่าเกิดขนาดนี้
ตายละ
นี่คือน่ารักที่สุดย่านอโศกแล้วนะ
เด็ก ได้ครับ ผมพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะโอ้ยใช้พื้นที่เยอะเหรอ
ครับ
ใช้พื้นที่เยอะโอเค
เอ่อ
มันเตรียมการไปแล้วพี่
ไม่ไม่ไม่เยอะไม่เยอะมากครับไม่เยอะ
อ๋อไม่เยอะมากโอเค
ใช่ครับ
สามสองหนึ่งไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมปากี้ PERSES ครับ
โอ้โห
อุ๊ยอยากเอากล้องมาถ่ายจัง
โห โห
เมื่อกี้พี่ไม่ได้พี่อ้ำพี่อ้ำอมยิ้มเลยเมื่อกี้
พี่แค่เป็นภาพไม่แค่
โอ้นี่นี่ขนาดน่ารักนะเนี่ยดูสิ
ครับ
นี่แหละสมแล้วที่ให้มาเป็นคนสุดท้ายเลย จริงค่ะ เอาล่ะวันนี้ได้เห็นความน่ารักของ PERSES happy ไหมวันนี้เต็มอิ่มไหมเบาไปขอเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ น่ารักมาก เอาแหละวันนี้เชื่อว่าแต่ละคนก็คืองานยุ่งมากๆ มีวิธีการดูแลตัวเองยังไง
อ่าปากกี้เป็น beauty blogger ของกลุ่ม
ปากี้ ใครที่แบบว่าเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองดีที่สุด
ปากกี้คือที่สุด
ที่สุดเลยเหรอ
ปากี้กับตินติน
ที่สุดเลยครับ
หรอ
จะบอกว่าปากกี้เขาแต่งหน้ามาเองด้วยนะครับ
ถามจริง
นี่นะครับฝีมือที่กว่าช่างแต่งหน้าครับตอนนี้
อ๋อใช่ใช่ครับ
ปากี้ก็คือแต่งช่างแต่งหน้าตกงานเลย
เออยังไม่ตกครับยังค่อนข้างดี
คือปากกี้ได้สมญานามว่าแบบเป็น beauty blogger ของเรา
แต่งหน้าเอง
ครับผม
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าถือว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีที่สุดใน PERSES ไหม
อืม ไม่แน่ใจว่าดีที่สุดไหม แต่ว่าพยายามทำให้ดีที่สุดครับผม
อ่า น่ารักไหมอ่าวันนี้น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ เอาแหละวันนี้ไหน ๆ เรามางานของ LONARK นะคะ แล้วนี้ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลยนะคะ กับ First LONARK New Experience อยากให้ทุกคนฝากถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็บอกแฟนๆกันเลย เริ่มจากใครก่อนดี หรือเป็นตัวแทนก็ได้เชิญเลยค่ะ
ตัวแทนพี่ใหญ่ของเราครับผม
ผมว่าคนที่จะพูดเรื่องผลิตภัณฑ์ได้ดีที่สุดเนี่ย
เฮ้ย
ต้องเป็นคุณ
เน่
คุณเข้าไปโอ้โหคุณแบบสุดยอด
ได้ได้เลยครับ
ทำไมเราถอยหลังกันไปทุกทีเลยถอยมาข้างหน้าหน่อยแล้วตกไป
อ่ะขอโทษ วงนี้ขี้เขินครับ
เออ
จริงๆอะเรามีความน่าเชื่อถือเราจากที่ได้พี่ Aum Patcharapa เนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
อ่าเป็นไง ใช่
คือแน่นอนอยู่แล้วว่าแบรนด์เนี่ยต้องพี่อ้ำต้องเลือกมาอย่างดีแล้วว่าตัวเนี้ยถ้าฉันได้เป็นเนี่ยเขาต้องแบบคือที่สุดอยู่แล้ว
อ่า ใช่
สารบำรุงเนี่ยคัดมาแล้วที่สุดแล้วได้ข่าวว่าได้ได้ร่วมแบบว่าได้ร่วมแบบ
ค่ะ พี่อ้ำได้คัดแบบว่าเหมือนร่วมในการทำแบบ
ใช่ไหมครับ
ความคิดต่างๆ แสดงความคิดเห็นในการปรับสูตรต่างๆ เวลาแบบสองปีเลย
เห็นไหม
ใช่
ซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งเขาเลือกมาแล้วทุกคน
เอ
เราจะไม่เชื่อได้ไงว่า LONARK เนี่ยคือที่หนึ่งจริง ๆ ตอนนี้ก็ยังไงเราลองดูครับผมว่าเป็นยังไงส่วนผสมเนี่ยเข้มข้นขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่เราหน้าเราเนี่ยจะอิ่มฟูตึงกระชับผิวเรียบเนียนขนาดไหนเนี่ยเราลองกัน
อ่า ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปลองด้วย
วัน เอาเลิศมากเลย เป็น beauty blogger อะไรอย่างนี้
ครับเดี๋ยววันนี้จะเป็น beauty blogger
ช่วยอวยพรหน่อยวันนี้เปิดตัว เชิญเลยค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็น first นาทีเนี่ยเดี๋ยวพี่เนจะอวยพรให้ครับวันนี้
ชอบชอบตรงนี้คิดไม่ทันละโยนโยนคนอื่นดีกว่าโยนคนอื่น
สบตาพอดี
อาเนตอนนี้
ก็ผมก็
อวยพรเลย
ยินดีกับ ยินดีกับการเปิดตัวครั้งแรกด้วย แล้วก็ขอให้แบบว่าผลิตภัณฑ์ดีๆ สามารถไปถึงกับทุกๆ คนแบบว่าไปช่วยดูดูแลบำรุงผิวแบบว่าผิวทุกๆคนให้แบบสวยงามเหมือนพี่อั้มเลยครับผม
ว้า
เน่ขอเสียงปรบมือหน่อยสิคะ พูดได้ดี พูดได้ดี เน่พูดอะไรดีหมดเลย <laughs> จริงไหมจริงไหม เมื่อกี้พูดดีไหม ดีมากใช่อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากผลงานวันนี้เป็นแฟนมากันตั้งแต่แบบว่า 10โมงเช้าเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับผม ครับก็อย่างไรก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันในวันนี้นะครับ ผมแบบทุกคนน่ารักมากๆเลยแบบขอเสียงให้ตัวเองหนึ่งทีได้ไหมครับ สุดยอดมากขอบคุณที่มาเชียร์กันมาให้กำลังใจกันนะครับผมตอนนี้พวกเรา PERSES ก็กำลังทำผลงานออกมากำลังจะมีซิงเกิลปล่อยมาเร็วๆนี้นะครับผมในวันที่เท่าไหร่นะปักกี้
เก้า
เก้าโอเคครับผมในวันที่ 9 เดือนนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงปลายเดือนก็จะมีอีกหนึ่งเพลงให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม
ครับ จุกๆไปเลยเดือนนี้
จุกๆไปเลย แล้วก็มีงาน festival ต่างๆ ในปีนี้มีแบบว่าอีกเยอะแยะเลยครับผม ทั้งกาชาป๊อปมีโอลิป๊อปแล้วก็วันที่
นี่
22 พฤศจิกายนก็มีคอนเสิร์ตแรกของพวกเรานะครับผม
โอ้
ใครที่ยังว่างอยู่ยังแบบว่ายังยังไม่รู้จะไปดูใครดี ไปดูพวกเรา PERSES ได้นะครับ
โอ้ยว่างเขาบอกว่างว่างว่างตั้งแต่วันนี้เลยเขาบอกว่างตั้งแต่วันนี้เลย
ว่างใช่ไหมครับ เรียนเชิญทุกคนนะครับล็อกคิวไว้เลยนะครับ
เราเขียนวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรเดือนอะไรอ๋อ
เมื่อกี้ใครบอกพฤษภา ไม่ใช่นะครับ
ผิดเดือนครับ สิบเดือนสิบเอ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ดนะครับ
เดือนสิบเอ็ดเดี๋ยวเจอกันเนาะ
ครับผมเจอกันครับ
ใช่ เดี๋ยวรอดูว่าคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาล่ะวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับ PERSES ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ นี่คืออีกหนึ่งความสนุกนะคะที่ทางแบรนด์ LONARK มอบให้กับทุกๆคนเลยนะคะอ่าตอนนี้เดี๋ยวขอขอบคุณ PERSES ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะ กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพักเวทีกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมางานเปิดตัวของคุณอั้มพัชราภาอ้อลืมบอกไป วันนี้เดี๋ยวเราจะเชิญผู้บริหารนะคะ ขึ้นมาเป็นผู้.